ขอเชิญศิษยานุศิษย์และสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมเป็นเจ้าภาพในงานพิธีหล่อบูรพาจารย์ หลวงปู่แบน จันทสโร ผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทอง เศรษฐีเรือทองวัดพุน้อย ขนาดความสูง สิบเก้า เมตร ไม่รวมฐาน และร่วมงานจุลกฐินปีที่ สิบแปด ณ วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรีเริ่มงาน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมงาน สาม วัน สาม คืน ภายในงานนอกจากจะได้ร่วมบุญแล้ว ท่านจะได้รับชมมหรสพสุดยิ่งใหญ่อลังการ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเททอง สี่ ชิ้น สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเททอง กลางคืนชมคอนเสิร์ตจากค่ายท็อปไลน์ไดมอนด์เต็มวงยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเททอง สี่ ชิ้น เก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเททองรอบเช้า สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์ สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเททองรอบเย็น สิบแปดนาฬิกาถึงยี่สิบสองนาฬิกา ชมการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์ เศรษฐีเรือทอง และคอนเสิร์ตวงคาราบาวเต็มวง สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมเททอง สี่ ชิ้น เก้านาฬิกาสิบเก้านาที พิธีเททองรอบเช้า สิบสามนาฬิกาพิธีจุลกฐินปีที่ สิบแปด สิบแปดนาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีพิธีเททองรอบเย็น กลางคืนชมคอนเสิร์ตวงปฐมบันเทิงศิลป์เต็มวง พิเศษสุดในงานนี้ทางวัดได้จัดสร้างวัตถุมงคลรุ่นสร้างบูรพาจารย์ที่ผ่านพิธีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่เข้มขลังด้วยพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคม นั่งปรกอธิษฐานจิต และพระโสภณพัฒนคุณ นั่งปรกอธิษฐานจิตตลอดไตรมาส อย่าพลาด ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ร่วมพิธีหล่อบูรพาจารย์หลวงปู่แบนจันทสาโร และร่วมงานจุลกฐินปีที่ สิบแปด สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โตมีรากฐานที่มั่นคงชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพเททองและเจ้าภาพจุลกฐิน บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี วัดพุน้อย โดยพระโสภณพัฒนคุณ เลขที่บัญชี หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สาม สอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หรือติดตามข่าวสารได้ทางเพจ ข่าวสารงานบุญวัดพุน้อย เศรษฐีเรือทอง จังหวัดลพบุรี